สวัสดีค่ะ อาหารเช้าเริ่มแต่กี่โมงคะ
6:30ค่ะ
ถึงกี่โมงคะ
ถึง 10 โมงค่ะ
ก็เช็คชื่อปกติเนาะ
ค่ะ
มีอะไรอร่อยบ้างคะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างครับโอ้โห ข้าวต้มไก่ครับ ที่เหลือเป็นอะไรบ้างอ่ะเรามาดูดีกว่า วันนี้ โอ้ยผัดซีอิ๊ว ข้าวผัด ข้าวขาวกับผัดผักรวมมิตร นี่อะไร ไส้กรอกไก่กับ แฮมหมูหรือไก่เอ่ยหมู แฮมหมู มีไข่ลวกไหมครับ
ไข่ลวกไม่มีครับผม
ไม่มีครับ อันนี้อะไรครับ
เป็น scrambled ครับผมแล้วก็ไข่ดาวออมเล็ต
ไข่ดาวไม่สุกครับอ๋อเหรอ ไข่ดาวไม่สุกสองครับ อันนี้อะไรเอ่ย จับยวน อร่อยไหมอ่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวไม่ชิมเดี๋ยวไม่ชิม
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย จาก